มาเร็วใครกระเป๋าว่างบ้างมีไปต้อนอีกอันหนึ่งอะ
ไม่ว่ะ
อาเนแตม
กูมีเนี่ย
ทิ้งไอ้
<laughs>
<laughs>
แต้มไอ้แต้มไอ้แต้มหาย
ไปที่ไหน
เอ้ยอยู่นี่ไง
ไปไม่ได้มาเอาข้าวก่อน
อุ้ย <laughs> ข้าวอุ้ยข้าวเอ้ยแต้มไอ้แต้มไอ้ แต้มรับอาหารหน่อย
อยู่ไหนไม่รู้เลย
อึ๊บ
ขึ้นมาดิ
เออ
คืองี้นะกูขอรวมไปหนึ่งแล้วกัน
ไม่เป็นไรตาย
อะไร
อันนี้ไปสี่ อ้าวอ้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ฟื้นแล้วเบียร์
เอา ทำทำไมมึงร่วงอ่ะเดี๋ยว
Heroes never die.
อ๋อ thank you
มึงเห็นได้ไหมน่ะ
เฮ้ยหมุน <laughs> ไอ้เพื่อนกูแสดงอิทธิฤทธิ์อีกแล้ว
แล้วเชือกหายไปไหนอะ
เชื่ออยู่นี่ได้แล้วมาเถอะ เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ยอย่าเปลี่ยนของบ่อย
มันสอยมะพร้าวได้ป่าวะ
ได้ดี
มันปาไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออได้ละโอ้ยกะเพราตกใส่หน้า
มันหลบ
เจ็บชิบ
ขอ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 
เดี๋ยวนะเราต้องไปทางนี้ดิมีไพทอนปะมีใครมีไพทอนปะ เฮ้ยเอามา
ไอ้เนี่ยนะ
ใส่เลยเพื่อน
เอามาหนึ่ง เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
เออได้ละ
มีใครเห็นเหมือนกูปะ
ไหน
เมื่อกี้ ตรงนู้นอ่ะ
ไม่มีเพื่อนมันมันมี
นั่นอ่ะ
กูเพิ่งขึ้นมา ไหน
มันมีหัวงอกมาด้วยแล้วมันก็โผล่โผล่โผล่หลังโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้ มันหลอกกูมาฆ่าเปล่าเนี่ย
หลังก้อนหินเนี่ย เฮ้ยนั่นอ่ะ
กูไม่เห็นนะ
มันไม่มีอะตา
อ้าวเหรอเนาะ กูกูเห็นจริงๆนะ ภาพหลอนเหรอ
กูไม่เห็นกูไม่ไม่เห็นเห็นด้วยซ้ำตา
เออ เออแปลกดีอะไรวะ เมื่อกี้แตมขออะไรนะ
โยนเบเดตมาให้กูดู
เบียร์
แบบคุกแล้วก็ได้
อ่าโยนยังไงล่ะ
คิวค้าง
อยู่ค้าง
อย่า
เฮ้ยรังต่อปะน่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนรังผึ้งเลยวะ เฮ้ยมึงมึงว่ามี achievement เปล่าวะ เฮ้ยอ้าวแดดลงแล้วไปเถอะ
เพื่อนกูน้ำ
เฮ้ย
น้ำ
ว้าวหลุม เฮ้ย มา
เฮ้ย
แมลงช้างไอ้ เฮล
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห
ก็ว่าอะไรแม่งโคตรที่จะ
โอ้ย
ไอ้ตา
เจ็บโอ้โหมึง
กูตี เลย
โอ้โหโอ้โหหนามเต็มตัวเลย
โอ้ยโอ้ย
กูช่วยออกแค่นั้นแต้มอยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็ไม่เจ็บแล้วล่ะ
โอ้โห
โอ้ยหนาม มีแต่คนมีหนามไอ้ไอ้อะไรพวกมึงเป็นอะไรกันเป็นเม่นนะ
โดนดูด
กูหิวเบียร์กูติดหนามอ่ะ
อ่ะ
<laughs>
อืม
อืม
กูไม่ใช่หรอแต่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> เออ
เฮ้ยไม่ใช่จริงด้วย ชอบมากเลย ชอบมากเลย เออ โคตรไมเคิลเบย์
แมงแมง
แมงแมงแมงอะไรอะ
แมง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 ไอ้เหี้ย
แมงกินฟันหรือเปล่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนแมง
ลงมา <laughs> กูไม่รู้มันขึ้นทางไหนเอ้ยแมงนี่ไม่ใช่แมงไอ้ <chuckles>
แมงกินกูแมงกินกูโอ้
มึงวิ่งลงมาสิ <chuckles> ต้องไปเป่าแต่ใส่มันมันจะ อะไรวะน่ะ อะไรวะเบียร์คนเจอไปแล้วเขาต้องเป่าแต่เหรอวะ อุ้ย เจ็บนิดนึง
แต่มันไม่น่าขึ้นไปเลยแต่ไม่
เจ็บนิดนึง
เป็นไร
เดี๋ยวก็ดึงออก
อีกรอบดิ
ไหนแมง
แมง
โอ้ เออดึงสดเลย
เล็งเป้าได้โคกระจอกเลยปะ
กูไม่รู้ว่าด้านบนมันมีอะไรกูไม่เห็นเลยเลยอะแต่ก็ดีละขึ้นมาติดเหมือนติดเทป เฮ้ย
โอ้
อะไรวะ อะไรวะอุ้ยเบียร์กูมีหนามติดตัวด้วย
ป้อนกูหน่อยโอ้ไม่เป็นไร
เฮ้ยแมงว่ะเบียร์แมง
จับจับโยนจับโยน
สวัสดีครับอุ้ยน่ารักอุ้ยมันยิ้มด้วยอะ
โยน โยนโยนโยน
มันไม่ต่อยก็มันมันไม่ต่อย
มันต่อยมันต่อยถึงตาย
<laughs> อุ้ยแต้ม
จริงๆไม่ต้องพึ่งข้าวก็ได้แล้วตรงนั้นไม่มีผลไม้ก็สองลูกนะ
โอ
โอ้ยไปกินผล้ไม้ดีกว่า
โอ้ฮูฮูฮูเบียร์ตัวกูมีหนาม
เอาผลไม้ เราไปทางนี้ได้เนี่ย
ไกลไปเปล่าวะ
เออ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 
แรมรับเชือกไหม
แป๊บนึงมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
เบียร์
ย
เฮ้ย
ไม่
ไม่กูติดเออกูติด
<laughs> เฮ้ยเบียร์เบียร์โยนมาให้กูก็ได้มุมกูเปิดอยู่
กูติด กูติด
ติดติดเดี๋ยวก็ออก <laughs>
เสียแม่ง
โอ้ยกูติดกันแล้ว
เอาไป เออ
ติด
<laughs> ติดแล้วปั่นติดแล้วปั่น
อ๋อ
อ่ะ เบียร์ เบียร์กูต้องรีบแล้วเบียร์ แป๊บนึงกูกูได้กลิ่นกูได้กลิ่นกูได้กลิ่นคนตายจากแคคตัส ละแป๊บแต้มอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายใจเข้าลึกรอกูแป๊บนึง เบียร์รอเก็บของที่ตกไปหน่อยมันน่าจะมีเยอะแยะเลย
โอ้ชิ อ๋อ ไม่ทันแล้วบางอันก็ตกเกินไปแล้ว
<laughs> ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรอะไรผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป อ่า อ่ากูควรเอามือขึ้นมาก่อนใช่ไหม เอ้ย มี bandage ตกไปเบียร์เห็นปะ
ไม่เห็นอะแล้วกูขึ้นมาด้วย
แบบนะ <laughs> ฟื้นยัง
อ่าช่วย
เอาน้ำออกก่อนสภาพไอ้ตายเพราะแคคตัส <laughs> ตัวแม่งพุนเป็นเม่นเลย ของที่สะสมมากระเด็นหายหมดเลยเฮ้ยไม่แน่ว่าเกิดมาน่าจะโดนแคคตัสอีกว่ะทำไมตัวกูไหลใช่เลยตัวกูไหล เบียร์ถอยเบียร์ถอยเบียร์ถอย หยุดอย่าเพิ่งรักกูเต็มอย่าเพิ่งรักกูตอนนี้โอเค
อืมกูตื่นขึ้นมาใหม่แล้ว แล้วแต่กูอะเพื่อนแล้วแต่กูเพื่อน
อย่าถามหามันเลยตกไปข้างล่างหมดแล้ว
เออมันไปข้างล่างแล้วนู่นอะ
เป็น cave diver ว่ะ
มัน มันออกได้จริงๆเหรอตรงเนี้ย มันออกได้จริงๆเลยนะหรือเปล่า
ผมมึงโต
ไม่ได้
ผมมึงโตอะเต็ม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ออกไปออกไปออกไป
เต็มเต็ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเราเป็น cave diver มันต้องได้เลยวะทำไมจะไม่ได้วะ
ปัญญาอ่อนตามันออกมันเข้าไม่ได้
กูได้ยินเสียงไอ้แตมอยู่แถวนี้
แล้วกินกันแบบนี้กันแบบนี้
กูไม่ได้ยินไอ้
ตรงนู้นเลยนะเพื่อนไปถึงนู่นเนี่ยแล้วเราปีนขึ้นไปไง
ถึงบนนี้ปะ
ไม่รู้อ่ะมึงใช้
ไม่คุ้มตาใช้เป็นฮุกไม่ได้ไม่น่าขนาดนั้น
ลองดู
เรามีอะไรวะกูมีอะไรวะเนี่ย
เอ่อ
เรามีเชือกต้านแรงโน้มถ่วง
เอาขึ้นบนนี้ได้ปะ
เรามีเชนอีกอันหนึ่งว่ะเพื่อน
เอา
อาเนตา
สูงกว่านี้เพื่อนสูงกว่านี้
เอ่อ ปึ๊กลองดูดิ
โอ
<laughs>
้
หวานเจี๊ยบ เอาวางแล้วก็คุก
ไปไงต่อ
เอาคุกเชือกกันมาคุกเชือกกันดีกว่า เบียร์มี
เฮ้ยโอ้ยไฟร้อนไฟมันร้อนโอ้ยไฟมันร้อน
ไอ้นี่อยู่
เราจะต้องไปทางด้านนี้นะ
เอาเชือกเออเชือกเชือกเน่าแล้วเบียร์เชือกเชือกเชือกพังแล้วกูเชือกเน่าอ่ะ
มึงหวังอะไรกับการเอาเชือกไปเผาวะตา
เฮ้ย เฮ้ยจอดไม่ได้จอดไม่ได้ จอดไม่ได้
ปิดต่อไปเอ้ยเต็มเต็ม
จอดไม่ได้เออโอ้กูยังไม่ตาย <laughs> กูยังแข็งอยู่
ดวงแข็งว่ะ
เราต้องไปทางไหนอะ
ไปไงอ่ะ
ขึ้นไปทางเมื่อกี้ถูกละ
ก็มันไปได้เว้ยแต่กู ไม่ถึงเลยอ่ะ
ดวงกูไม่แข็ง ดวงกูไม่แข็งกูโดน
แล้วกูจะไปช่วยมึงยังไงวะ
อยู่ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วกูจะไปช่วยมึงยังไงตา
<laughs> มึงปล่อยนานเกินไปกูเน่าแล้วไอ้ <laughs> กูเกิดใหม่แล้ว
<laughs> งั้นเราก็ต้องไปแล้วล่ะเบียร์
ดวงกูไม่แข็งเท่ามึงว่ะแตม
เราต้องไปแล้วล่ะเบียร์
ไอ้ตาอยู่ไอ้ตาอยู่ตรงนั้นอะ มาแป๊บนึงนะ
ไอ้ตาตายแล้วตาไอ้ตาตายแล้ว
อย่าเลยเบียร์มันไม่คุ้ม
เราเราปล่อย
มันจะมีบางอยู่แหละ
ไม่มีหวังแล้วมันเป็นผีแล้ว
อ่ะใช่เหรอ
กูอยู่นี่ไงไม่เห็นกูไม่ได้อยากอยากมาอยู่กับกูใช่ไหม
เออว่ะ เชียร์ไปก็ว่า
มันเป็นผีแล้วไอ้ ซ้ายต่อได้เหรอซ้ายไหนอ่ะ
โอเค เฮ้ย
เฮ้ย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  โอ้โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูไม่ตาย
เฮ้ย แม่นไหม เฮ้ย มาอยู่ที่เดียวกับมึงเลย เฮ้ย
กูเอาเชือกให้นะเพื่อน
เราแบบ อ่าไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
ย่ากูตื่นกูเกิดมึงเข้าใจไหม
กลับบ้านคนเดียว <laughs> กลับไปกับเพื่อนอีกสองคนที่ไม่ใช่คน
ไอ้ เหี้ย